เข้าแน่ๆพายุดีเปรสชันจังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับมือระวังลมกระโชกแรงสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เนื่องจากตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศให้หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ที่กำลังมุ่งหน้าสู่ประเทศไทยให้เป็นพายุดีเปรสชันแล้วและมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งส่งผลให้หลายจังหวัดมีฝนตกหนักถึงหนักมากอาจจะเกิดอุทกภัยรวมไปถึงวาตภัยได้ซึ่งจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับฟังไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมารับฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเปรสชันฉบับที่หนึ่งลงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางที่ทวีกำลังแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องศาตะวันออกกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันพรุ่งนี้และจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามลำดับ ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายและผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งเมื่อเราดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ผ่านแอป windy ดอท คอม มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณประเทศเวียดนามและเมื่อเรากดไปดูที่เรดาร์อากาศก็จะเห็นได้ว่ามีปริมาณน้ำฝนเกิดขึ้นจริงตามที่โมเดลสภาพอากาศได้แสดงไว้ว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นแล้วและเมื่อดูโมเดลต่อไปถึงช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาสู่สปป.ลาวแล้วส่งผลทำให้ประเทศเวียดนามและสปป.ลาวมีฝนตกหนักเกิดขึ้น ส่วนประเทศไทยก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนในพื้นที่อื่นๆจะมีฝนกระจายตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเราจะดูโมเดลกันต่อในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้ประเทศไทยจะมีฝนตกในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดตาก และจังหวัดใกล้เคียงจะมีฝนเพียงเล็กน้อย จากนั้นเราจะไปดูกันต่อในช่วงเวลา หกนาฬิกา จะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันนี้ได้เคลื่อนตัวเข้ามาอยู่ในตอนกลางของสปป.ลาว ส่งผลทำให้จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ และศรีสะเกษมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ส่วนในพื้นที่ใกล้เคียงอาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากนั้นจะดูโมเดลในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา พายุดีเปรสชันดังกล่าวได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ใจกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น สกลนคร และนครพนม ซึ่งในบริเวณใกล้เคียงก็จะมีฝนตกปานกลางถึงหนักได้ในบางพื้นที่ ส่วนในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมไปถึงภาคใต้ จะมีฝนตกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเราจะดูโมเดลกันต่อในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา จะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันยังคงไม่เคลื่อนตัวไปไหน ยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนัก รวมถึงลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ จึงขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และเตรียมตัวไว้ให้พร้อมที่จะรองรับกับลมพายุที่จะเกิดขึ้น ส่วนในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ก็จะมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักเกิดขึ้นด้วย จากนั้นเราจะดูโมเดลกันต่อในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันยังคงอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทำให้มีฝนตกหนักกระจายตัวออกไปในทุกจังหวัดของภาค ซึ่งถ้าเป็นในลักษณะดังกล่าวนี้ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกหนัก ตกนาน และตกแช่ พร้อมกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ ชัยภูมิ และนครราชสีมา จากนั้นเราจะดูโมเดลกันต่อในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนตัวของพายุดีเปรสชันนี้ไม่ค่อยเคลื่อนตัวไปไหน ยังคงทรงอำนาจและสร้างอิทธิพลให้กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยรวมเป็นส่วนมากนะคะ จากนั้นเราจะดูโมเดลกันต่อในช่วงเวลา หกนาฬิกา จะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันได้เริ่มเคลื่อนตัวลงมาสู่ตอนล่างเล็กน้อย โดยเข้ามาที่จังหวัดนครราชสีมาเต็มจังหวัด แต่จังหวัดอื่นๆ ก็ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะเริ่มมีฝนตกหนักเกิดขึ้นแล้วในช่วงเวลานี้ จากนั้นเราจะดูโมเดลกันต่อในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา จะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันนี้ยังคงส่งอิทธิพลต่อประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในทุกภาค แต่บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักมากเกิดขึ้น เมื่อเราดูโมเดลไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา จะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันนี้ไม่เคลื่อนตัวไปไหน ยังคงปกคลุมอยู่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ประเทศไทยต้องเจอกับฝนตกหนักและลมกระโชกแรงต่อไปอีก จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันยังคงอยู่ในตอนกลางของประเทศ และส่งอิทธิพลอย่างหนักต่อภาคกลาง โดยเฉพาะจังหวัดลพบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ พิจิตร และกำแพงเพชร และเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันยังคงอยู่ในบริเวณประเทศไทย และเคลื่อนตัวไปทางด้านตอนบนของประเทศเล็กน้อย ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณที่พายุเดินผ่าน เมื่อเลื่อนโมเดลต่อไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าพายุได้เคลื่อนตัวออกจากประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเวลาเย็นๆนะคะ เนื่องจากอิทธิพลของพายุจึงทำให้มีฝนตกหนัก กระจายตัวออกไปในทั่วทุกภาคของประเทศ ซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้ที่เราได้ดูโมเดลกันมาจะเห็นได้ว่า จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกือบทุกจังหวัด จึงขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย และบริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมขังอยู่ในตอนนี้ ให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เตรียมยกของขึ้นสู่ที่สูง และเตรียมป้องกันระวังภัยให้กับตนเองด้วยนะคะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ตอนกลางของประเทศ จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักเกิดขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพายุจะเคลื่อนตัวออกไปทางภาคเหนือตอนล่าง แต่ยังคงส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ โดยที่อย่าตระหนกตกใจ ให้ระแวดระวังและตั้งสติเอาไว้ และขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ กดถูกใจ และแชร์คลิปของเรา ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ